ตัดผม เอ้พี่ไอ้ที่คอพี่ที่สนใจจะปล่อยไหมพี่
องค์ไหน
ก็หลวงปู่เอี่ยมนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
รูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรก
อ่าหลวงปู่เอ่อหลวงพ่อทองสุขป่ะ
พระทรงสุขจัดสร้างปีสองพันห้าร้อย
อ่าพี่เปิดไหม
ใช้อยู่สิ
เออ
เออ
เอ่อถ้าพี่ลองพูดราคามาดิเพื่อผมสนใจผมสนใจอยู่เนี่ย
ซื้อมาหกหลักอ่ะ
หกหลักเลยเหรอ อ่า
ซื้อมาเมื่อ
แสนหนึ่งพี่ปล่อยไหม
แสนหนึ่งยังไม่ได้ทุนเลยครับ
อ่า <laughs> ยังไม่ได้ทุนเหรอ
ซื้อซื้อซื้อมาแสนหก
เราซื้อแสนหกโอ้โหราคาแรงนะเนี่ย เอาผม
หายากองค์ดารานี่องค์ดารา
ผมเอาผมให้พี่แสนห้าถ้าถ้าพี่พร้อมมาพี่ปล่อยให้ผมได้เลยอะผมเอาแสนห้า
โอ้ยขอขอเก็บไว้ก่อนขอใช้อยู่
ใช่เหรอ
เออใช้อยู่ใช้อยู่
ถ้าแสนห้านี่ผมเอาเลยนะ
รุ่นแรก
แล้วอีกองค์นะพี่
อีกองค์ อีกองค์ นี่เหรอ
<laughs> โอ้ยโอ้ยอันนี้มันคลังแสงหรือเปล่าเนี่ยสามองค์
มีพ่อแดงรุ่นแรกพ่อฉุยพ่อแดง
โอ้พระแดงพระแดงเท่าไหร่เนี่ยพี่
แดงแสนกว่าบาทซื้อมา
อ่า
สภาพสภาพเอ่อ
สภาพใช้อะ
สภาพใช้
อ๋อ โอ้ยพี่พกคลังแสงอยู่ในตัวเนี่ย
ชอบชอบ ชอบสายเหนียว
อ่า
พ่อแดงพ่อฉุยพ่อฉุยก็สภาพใช้นะ เดี๋ยวตะแก่นนะ
แต่ปูเอี่ยมนี่ คือแสนห้าไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ ขอใช้ก่อนแล้วกันองค์นี้
อืม
องค์นี้องค์ดาราลงหนังสืออยู่
อ๋อลงหนังสืออยู่
หนังสือ ลงหนังสือวัดสะพานสูงอยู่
อืม
องค์ดาราฐานสูง
สร้างกี่องค์พี่
จำนวนไม่แน่ใจก็ตีรวมกับหล่อปุกินน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย องค์แต่
สองพันห้าร้อยองค์
อ่าประมาณประมาณนะแต่ก็แยกเป็น อาจจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมสักพันองค์หลวงปู่กินพันห้าร้อยองค์อะไรเงี้ยรวมแล้ว สองพันห้าร้อย องค์
อืม
มันมีฐานเตี้ยฐานสูง
อืมคือฐานสูงนิยมกว่า
ฐานสูงก็จะแพงกว่า
เอ่อรวมกันสองสองเอ่อรวมกันทั้งฐานเตี้ยฐานสูงนี่คือ
คือคือตอนที่เขาสร้างเขาไม่ไม่ได้แยกว่าฐานสูงฐานเตี้ยใช่ป่ะแต่มาแยกกันทีหลัง
อืม อืม
อ่ามาแยกกันฐานสูงฐานเตี้ยแต่สมัยก่อนก็คือตัด ตัดช่อใช่ป่ะรอรอตัดมาก้นมันก็จะแบบ สั้นมั่งยาวมั่ง อ่า
อืม
ใช่ไหมมาตัดอุดกิ่งเนี้ย
อืม
อันไหนที่ช่อยาวก็เป็นฐานสูงอันไหนที่ตัดสั้นไปก็เป็นฐานเตี้ยมาแยกกันทีหลังความนิยมที่จริงสร้างเหมือนกัน
อืม อ่า
มวลสารเดียวกัน
อ่า
อืมแต่นี้คนมาแยกทีหลังเองมาเป็นราคา
มาจีบหลายรอบแล้วเนี่ยไม่ยอมใจอ่อนสักทีเนี่ย เอาจีหลายองค์แล้วเนี่ย เอาพี่ใจอ่อนนะถ้าถ้าแต่ท่าเนี่ยผมโอเคเลยนะพี่
ได้ได้ถ้ายังไงเดี๋ยว สนใจก็เดี๋ยวติดต่อกลับ
เออ
มาตัดผมเรื่อยๆ
เอาแต่ผมเรื่อยๆแล้วก็ถ้าใจอ่อนเมื่อไหร่ก็จะเช่าเลย
ได้ไหม
อ่าโอเค